มาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับ อี พี ที่ห้านะสำหรับ ดี สาม นะตอนนี้ผมมาเล่นพาตามอนแล้วเพราะอะไร เพราะว่าหาเกาะมันยาก ผมก็เลย เอา พาตามอนเนี่ย มาเปลี่ยนร่างตึ๊บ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 ไหนวะพาตามอน นี่นี่นี่เอาพาตามอนนะครับ มาสู้เพื่อให้ได้ร่าง Holy Angemon นะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบูกัน แต่ว่าตอนนี้ผมไล่เก็บไอ้นี่อยู่พวก เอ่อ Secret อืม Secret ก็คือ เราสู้ไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไล่เก็บเหมือนกับว่าพอมันมีด่านแปดใช่ไหม Secret ยังไม่ออกเนี่ย เนี่ย Secret ยังไม่ออกผมก็จะไล่ตีหนึ่งสองสามเนี่ยด่านตรงเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ใหม่ ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกแค่นั้นนะครับ
กด subscribe หรือยังนะ กด subscribe หรือยัง กดให้หน่อยครับผมครับ
แล้วก็เก็บเกาะด้วยไป แล้วก็นี่มาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลย ยังไม่ว่างเลย ยังไม่ว่างเล่นเลย ยังไม่ว่างเลี้ยงเลยนะฮะตอนนี้ ยังไม่ได้เกาะอะไรเพิ่มเติมเลยตอนนี้ โอเค กดรัวๆ นี่เป็นไงล่ะ คนมันเท่ ให้ดูตอนแปลงร่าง อย่างเท่ ไป Heaven Gate คือที่ผมเอาพาตามอนมาเพราะว่า วีมอนมันไม่มีร่างที่จะไปสู้กับไอตัวคิเมรามอนได้อะ แล้วเกาะกว่าจะหาได้อะมันนานมาก ผมเลยต้องเอาโฮเลียนเดมอนไปก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ลองสู้นะ เดี๋ยวไปลองสู้กัน แต่ตอนนี้ไล่เก็บ secret แป๊บ จะเจอไหม secret ยัง ถ้ายังก็จะต้อง อ่ะไล่ battle ไปก่อน อืม เออ แล้วก็จะเอาโฮเลียนเจมอนก็คือเอาพาตามอนมาสู้ให้ครบ สามสิบหรือสี่สิบทีนี่แหละ ถึงจะได้ร่างโฮเลียนเจมอนนะ แล้วปลดล็อกปลดล็อก อืมลดทีละสาม จะได้ประหยัดเวลา อันนี้ก็รอเป็นเซฟิลามอนอีก ก็คือสู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้นี่ ได้ร่างใหม่ น่าจะ เหมือนสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยประมาณนี้ที่แข่งคือที่ชนะ battle นะครับ แล้วมันก็จะได้ Digivolution มา เนี่ย นี่ไง ได้ด่าน secret ละ เรียบร้อยนะครับ ไป secret อูแอนโดรมอน ห้าร้อย ไป คือถ้าเอาตัวที่มันไม่ค่อยพึ่งเกราะมากก็จะมีอยู่สองตัวคือ พาตามอนกับ น้องแมว เทลมอน เออ เอาสองตัวนั้นนะครับ มันจะได้ร่างสุดยอดง่ายกว่าคนอื่นเขา อ่า โอเค เป็นกดปุ่ม เห็นไหมเนี่ย พาตามอนสู้ไม่ได้ แองเจมอนก็สู้ได้ แต่ว่าเอานี้ดีกว่า อืม โอ้ม สองนะ ระดับเดียวกัน อืม อืม เออ ดิจิมอนบีดเบรกมันออกตอนสองแล้วนะ ดูในบิลลี่บิลลี่นะ มี ผมก็ดูในบิลลี่บิลลี่นะ แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นซับภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่เราก็ดูเอาเอามันไปก่อนนะ เออ แปลมั่ง แปลออกมั่ง ไม่ออกมั่งก็ ดูไปก่อนนะ <coughs> แต่สนุกสนุกก็ชอบเลย อยากเห็นเลยว่าดิจิมอน digivice ใหม่หน้าตาเป็นยังไงด้วย โอเค แปดเคลียร์นะ เก้าเคลียร์ สิบเคลียร์ สิบเอ็ด อ่ะ แปด สิบเอ็ด โอ้ย no คุยเล่นไปก่อน แล้วเดี๋ยวไปสู้ นอน อืม อืม อันนี้แปด โอ้ แปดจะหมดว่ะ เดี๋ยว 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 แป๊บหนึ่ง สู้อันนี้แล้วไปชาร์จแบตกันแล้วค่อยมาต่อแล้วกันนะ โอเค ก็ไม่คิดว่าแบตจะหมดนะ อ๋อลืม โอ้ยเกือบแล้ว นึกเพลิน นึกอะไรเพลินลืมกดอีกอู้ น่าดีโอเคมาช่วยซะ เดี๋ยวไปชาร์จแบต ไปเยี่ยงเรียบร้อยหนู โอเค งั้นก็เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแล้วกันนะครับค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวมาต่อจ้า โอเคชาร์จแบตเรียบร้อยกลับมาใหม่ ตอนนี้เราอยู่ด่าน อะไรสักอย่างไม่รู้เขย่าไปก่อน เดี๋ยวเล่นอีกสักพักไปแล้วฮะ วันนี้ต้อง ไปธุระข้างนอกเพราะว่าเราอัดตอนเช้านะวันนี้ โอ้ เหมือนเมื่อกี้สู้แล้วนี่หว่าสงสัยไม่ได้เปลี่ยนด่านแน่เลยก็เลยวนซ้ำ ไม่เป็นไร เก็บ battle ได้ เฮเวนเดอร์เกดโด อืม อืม โอเค จัดบอสไป <coughs> เมทัลเกมอนไวรัส กดรัวๆนี่เห็นไหม มาดิครับ เฮเวนเกตโล อ๋อกดรัวๆกดรัวๆลืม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  อืม ไปเยี่ยง ไงล่ะ มีใครไหม ไม่มี เออ ตึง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  อืม เออ ลุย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  ไปเยี่ยงเขาให้ฮะ เออ ไอ้ฟิกูไลท์สแตนดาร์ดน่าจะทำโฮลี่แองเจมอนมานะ เพราะมันทำแองเจมอนมาแล้วเหลือโฮลี่แองเจมอนกับเซราฟิมอนอะทำมาเถอะนะ เรียบร้อยหนู แต่ว่าผมยังไม่มีใครเซอร์เกมอนเลยอะรอร้านพี่เขาแจ้งมาอยู่นะเนี่ย เหลือ secret นะครับ เดี๋ยวบวกกับ ไฟมอนอีกที เอา secret กันนะ ตอนนี้ แล้วค่อยไปบวกกับไอ้คิเมรามอน รอแป๊บ อืม ไอ้กดปุ่มมันก็ดีนะ เพราะว่าเรารู้เลยว่าเราชนะแน่ อืม อ้าวทุกคน ฉันมาช่วยแล้ว เรียบร้อย อืม ตึ๊ดๆนี่ไงนะ เล่นเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้ secret ขึ้นมาเองนะครับ ไปไปจัด secret กัน โอ้กุ้งมังกรม่อนว่ะ ไม่มีอะไรไป นี่นะฮะ เอบิดรามอนเห็นไหมกุ้งมังกรม่อนนั่นแหละถูกต้องแล้วแบบเขย่าด้วย เฮเวนเกโต อืม อืม เรียบร้อย area ที่สิบเอ็ดนะครับต่อไป area ที่สิบสองมีแต่อีเวนต์อีเวนต์แล้วก็บอสแล้วก็ อืม โอเค งั้นตีบอสไปก่อน อืมสตาร์มอง เป็นแบบเขย่า โอเค อืม ปล่อยดาวไปเยี่ยงหนึ่งสามนานดีมาก เฮ้ยฮิคาริ เออ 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 เรียบร้อยครับผม อ๋อ นี่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ๋อ โอ้ยตั้งไกล ไล่ใหม่นะทุกคน ไป เขย่า อืม ไปยัง เฮ้ย ไม่โดนเพื่อนซ้ำว่ะ โอเค โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอข้ามไปตบคิเมรามอนก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาไล่ secret อีกที เพราะว่า อี พี นี้น่าจะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปข้างนอกเนาะ ขอตบมันกันนะ ตั้งใจเขย่าไปก่อน ส่วนไปทำ training แล้วก็ search หาเกราะเนี่ยผมไปทำนอกคลิปนะ แบบว่ามันยังไม่ได้เกราะอะไรใหม่ขึ้นมาเลย เพราะว่า มันไม่ได้การันตีว่าหาแล้วได้ทุกทุกรอบ มันก็มีอาหารมั่งเจอศัตรูมั่งนะ ก็เลยยังไม่มีร่างใหม่นะ ไปวะ มา บวกกันใหม่นะไอ้หนู กดรัวๆด้วย มาวะดูดิใช้ได้ไหม อ่า สู้ได้เว้ย มาไว้หนู มึงโดนกูแน่ บอกเลย ต้องส่งเทวดามาปราบ ตั้งท่าก่อน โอ้ย มา เอ้าโดนเหรอ ได้ไงอ่ะ ผมว่าผมกดรัวสุดๆแล้วนะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งใจเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย มาวะ ไป เอามาเก่า สองไป เออ เพื่อนมีไหมเพื่อน ไม่มี อืม ได้อีกแล้ว เฮ้ย ลูกแรกยอมเฉย เฮ้ย มีเพื่อนมาช่วยด้วย เป็นไงล่ะ ความโกงของเรา เรียบร้อย ว้า อืม กลับมาเป็นเคนปกติ ขอบคุณมาก พาตามอน นายช่างเก่งเหลือเกิน อืม อยากเป็นเพื่อนด้วย โอเคนะครับ ก็น่าจะจบ อี พี นี้แต่เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปข้างนอกแล้ว เจอกัน อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ